ฮัลโหลสวัสดีครับ กลับมากับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ
ชะตา
ใช่ครับ ทำไมพื้นที่รอบตัวมันแปลกไป เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ
เอาแล้วธนูยิงเข้าอะ นี่ไงหนึ่งนัด สองนัดเดี๋ยวทำไมในออกมือ
ทุกคนคงจะสงสัยกันแล้ว ใช่ครับ ทำไมพื้นที่รอบตัวของผมมันแปลกไป เอ่อ พอดีไฟล์เกมมันหายครับ มันเสียหาย ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมก็เลยแก้โดยการสร้างโลก Minecraft ใหม่นะครับ ส่วนคลิปแรกของโลกใหม่นี่ผมไฟล์คลิปมันเสียหาย แล้วก็ในโลกใหม่นี้พอผมเข้ามาในเกม ที่เป็นโลกของเพื่อนผม ผมก็ได้พบว่ามันมี raid ของโจร โจรมาบุกจริงๆแบบโจรจริงๆเลย ผมก็เลยได้ทำการเอาธนูยิงหัวมัน และนั่นและนั่นก็เป็นจุดจบของมัน จากที่พวกผมชนะ raid แล้ว และเพื่อนผมก็เรียกให้ผมไปดูอะไรบางอย่าง
ป้อมปืนถอยว่า
ซึ่งในสิ่งที่เพื่อนผมมันเรียกให้ผมไปดูมันก็คือของรางวัลที่ได้จาก raid ครั้งนี้จากการที่โจรมาบุก ไปดูกันครับมันมีอะไรกันบ้าง
ไอ้พวกขี้โกง
เป็นกล่องจำนวนสามคูณสาม ซึ่งของมันค่อนข้างจะโกงมากๆเลยเพราะว่าในนั้นมีเหล็กจำนวนมาก แล้วก็ของที่หายากที่สุดอย่าง Totem of Undying
เพื่อจะตีบล็อก
โอ้ผมก็เลยกะว่าจะขุด
มันยิงไม่
บล็อกมันมาให้หมดเลย
แต่มอนไม่ถือได้ยิงออก ครับ อ่ะเปิดให้อ่ะออกมาเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเปลี่ยน กูเปลี่ยนที่ย้าย
ก็แนะนำให้ทำ
คนดูนะครับของที่ได้จาก raid drop totem ทั้งหมด สิบเก้า อัน แล้วก็เหล็กอีก สี่ กอง อยู่กับผม สอง กอง แล้วก็เพื่อนอีก สอง กอง นอกจากนั้นเรายังได้แอปเปิลทอง enchant จำนวนหนึ่ง แล้วก็ผมกำลังจะเลือก craft ปืน ซึ่งมันนานมากกว่าจะเลือกได้หนึ่งกระบอก
มันคือ
กูเป็น เอฟ บี ไอ เหี้ย
พอเลือกปืนได้แล้วไหนจะต้องหากระสุนอีกครับ
หนักเลย นี่อย่าปืนก่อนเลย บอสป้อม
ผมได้ได้ทำการไปสำรวจถ้ำที่ข้างบ้านกับเพื่อนผม เนื่องจากว่ามันมีผีออกมาจำนวนมากเลย
กระสุนมันจะไม่มีปืน ครับไม่ได้ด้วย
สาระเอามึงวางเขาให้กูอ่ะเดี๋ยวกูกดให้ ไอ้เหี้ยบล็อกหินเอามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมูสันมูสันเอ้ยมูสันมูสันมูสัน ป๊อปรอมูสันเนี่ยยืนจ้องกันอยู่ข้างล่าง
แหม
นู่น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 ไหม
ตัวมัน
นู่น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 
กูไม่มีอาหาร
ถ้ามีเนื้อผีเอาไหม
อ๋อตัวนี้นะ
ป๊อปป๊อปนี่มาดูนี่นี่ดูอะไรไม่รู้เนี่ย ป๊อปเห็ดมันเกิดในถ้ำเห็นไหมเนี่ยเห็ดเห็ดผีเนี่ย
ตัวลงแล้วตัว
ซึ่งในตอนนี้ผมผมได้ขึ้นมามาบนบ้านแล้วตอนนี้ผมได้เห็นหลอดเลือดบอสแล้วก็บอสตัวขนาดใหญ่ที่เป็นคอยสแปมลูกน้องใส่และเวลามันเดินมันก็จะสามารถใส่บล็อกที่ติดเชื้อออกมาได้ด้วย
วะ เหี้ยปืน ฆ่ามอนเลยมอน มอนมันเป็นสายซัมมอน บอสดูเวลามันเดินไปแล้วบล็อกที่มันเดินมันกลายเป็นบล็อกติดเชื้อบอส
ซึ่งเพื่อนของผมเนี่ยมันเห็นว่าผมสร้างบ้านสวยแล้วก็เก่งมันก็เลยให้ผมมาทำฟาร์ม
อ๋อ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำฟาร์มไปด้วยข้าวมันจะโตแล้วนี่ฮะ
ทับสิบอ่ะ
อีกอย่างบ้านของเราก็อยู่ติดกับหิมะแล้วก็เป็นภูเขาด้วย ผมก็จะทำฟาร์มบางทีผมก็ขอแต่งเติมบ้านไปด้วยก็แล้วกัน
เฮ้ยบอสตายไงวะ
ซึ่งไอ้เพื่อนของผมก็เลยเดินออกไปข้างนอกว่ามันไม่มีอะไรทำผมก็เลยต้องออกไปคุ้มกันมันเพราะมันบอกว่ามันเจอ
ดับอะไรบอสดับ
Warden จริงๆ ที่เป็น Warden จริงๆด้วย
ป๊อปยิงคุ้มกันเดี๋ยวยิงคุ้มกัน ป๊อปลอง Warden นั่นน่ะ Warden
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวมึงได้นี่หว่า
ผมช่วยมันฆ่า Warden เสร็จผมก็เลยขึ้นมา
อ่ายิงโกง
เก็บกวาดบล็อกติดเชื้อที่อยู่ข้างบนบ้าน แล้วก็พยายามที่จะแต่งเติมบ้านจำนวนหนึ่ง
เออก็จริงถึงไม่เถียงอ่ะอันนี้ให้อ่ะ
ตอนนี้ผมกำลังขุดบล็อกดินที่ไม่รู้มาจากไหนที่อยู่บนบ้าน
กล้าการนั่งขุดบล็อกเชื้อราบ้านอยู่เนี่ย
ตอนนี้ผมก็กำลังตีบล็อกเชื้อราอยู่
ก็ก่อเต็มหลังคาบ้านเลยเนี่ย
ซึ่งมันค่อนข้างจะ
โอ้ผีเกิดมาตกป้อมได้
พังง่ายมากๆ
อ่า
ในขณะที่ผมกำลังถมดินอยู่ผมก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่กระโดดมาจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยมู สั้น ไอ้ป๊อปเอาทอง <laughs> ต่อตัวไปเอาทอง
ทองกับชีวิตมึงเอาขาอะไรก่อน
ทอง
ทองข้างบนมีสิบบล็อกไอ้สัตว์มึงไปเอาทองก้อนหนึ่ง
<laughs> ใช่
เหี้ย